คนไทยใจโป๊กเกอร์ต้อง World Poker Tour Global แอดเลย at WPTTH มีแอดนำหน้านะครับ จังหวะนี้แอนดิวได้คู่แจ็คแบบนี้เปิด raise ไป ห้าหมื่นสองพัน ชิป โจได้คิงแหม่มขอ call ตามไปลุ้นสักหน่อยและฟอบเปิดออกมาเป็น เอท สิบเจ็ด แอนดิวติดคู่บนมือขอ bet ไป หกหมื่นห้าพัน ชิป โจขาดแจ็คใบเดียวจะ straight ทันทียังลุ้นได้ขอ call ตามไปดูอีกสักหน่อย และ turn เปิดออกมาเป็น เก้า เข้าครับ แอนดิวโอกาสชนะสูงมากจากคู่บนมือแต่ขอเช็คเพื่อความชัวร์ โจก็ขอเช็คเหมือนกันเพราะไพ่ยังไม่เข้าเลยสักทาง และริเวอร์เปิดออกมาเป็น เจ็ด เข้าครับ กลายเป็นแอนดิวติด สอง คู่ทันทีโอกาสชนะสูงมากจริงๆในตอนนี้ แต่ขอเช็คไปอีกสักรอบ ในตอนนี้โจมีแค่คู่ เจ็ด คู่เดียวบนโต๊ะโอกาสชนะแทบไม่มีแต่ด้วยความที่ชิปเหลือเยอะบวกกับการเข้ามายันรอบริเวอร์แล้ว ขอลักไก่ bet หนักๆกดดันไป หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ชิป แอนดิวเครียดเลยทีเดียวเพราะไม่รู้ว่าโจมีอะไรกันแน่ ไพ่บนโต๊ะตอนนี้หากเขาแพ้ก็ยังมีอีกหลายหน้าที่แพ้เช่นกัน มันทำให้เขาเครียดทันที และสุดท้ายก็เลือกที่จะหมอบ กลายเป็นโจชนะด้วยการลักไก่ เทคนิคง่ายๆเลย ถ้าอีกฝ่ายไม่ bet มาหรือไพ่บนโต๊ะไม่ใหญ่มากการ bet หนักใส่ เพื่อบัฟโอกาสชนะก็มีมากพอสมควรเลยล่ะครับ World Poker Tour Global Thailand เว็บโป๊กเกอร์ออนไลน์ชื่อดังเปิดมานานกว่า ยี่สิบ ปี พร้อม Ambassador ชื่อดังมากมาย ตอนนี้เว็บมาเปิดบริการในไทยแล้ว เล่นง่ายมีภาษาไทยได้รับการรองรับจาก WPT Global